เอริกเทนฮากอ่ะพี่บอกตรงนี้นะใจเย็นๆก่อนแล้วกันคือพี่อยากไล่มากเลยนะพี่รู้นะครับว่ามีคนเนี่ยหลายคนแล้วกันมีแฟนผีหรือมีบางคนไล่เอริกเทนฮากนี่นั่นแต่พี่บอกตรงนี้นะอดทนใจเย็นคือเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันคือเหตุการณ์ไม่ปกติเว้ยคือถ้าตัว full team แล้วผลงานอย่างเงี้ยพี่จะไม่ว่าเลยแต่ตัวเราแม่งเจ็บอื้อเลยแล้วนัดล่าสุดเราก็เห็นอยู่เนี่ยกองหลังเราใช้ใครเราใช้คาเซมิโร่กองหลังไม่มีขนาดคัมวาร่าเพิ่งดันขึ้นมาอีกตัวยังเจ็บไปอีกตัวเลยดูซิเนี่ยหลังเหลือแค่แม็กควายคนเดียวตัวเจ็บอื้อทั้งฤดูกาลครับต้องแก้ต้องปรับหน้างานเกือบทุกแมตช์ครับเอริกเทนฮากที่พูดตรงนี้นะเนี่ยตอนนี้เราอยู่อันดับห้าอันดับหกเนี่ยได้ก็บุญแล้วด้วยสภาพทีมแบบเนี้ยได้ก็บุญแล้วอันนี้พูดตรงๆจริงๆและนี่เรายังเข้ารอบชิงไปชิงกับซิตี้ถ้วย เอฟ เอ อีกนะครับผมถือว่ามันสุดที่โค้ชคนหนึ่งอ่ะจะทำได้แล้วครับเพราะด้วยปัญหาของทีมในฤดูกาลนี้คือแม่งโอ้โห มันเยอะเกินฮะเจ็บหาอะไรทีเป็นสิบเป็นยี่สิบตัวให้โค้ชเทลได้ที่ไหนก็มาทำไม่ได้หรอกครับจริงๆแล้วใครที่ไปร้องจะเอาซีดานเอานาเกมันเนี่ยพี่ถามเลยดิลองคิดถึงความรู้สึกของซีดานหรือนาเกมันมันอยากจะมาทำไหมเห็นสภาพทีมแบบเนี้ยมันอยากทำเหรอกูรอซีดานบอกกูรอคุมซิตี้ไม่ดีกว่าหรอตัวแบบครบให้กูแล้วอะตัวดีๆเกรด เอ ให้แบบแล้วกูไม่ต้องมานั่งปั้นนั่งแก้นั่งซื้ออะไรมากมายซื้อก็นิดๆหน่อยๆแต่แมนยูเนี่ยมึงซื้ออีกบานอีกเยอะแล้วตัวมึงเจ็บเพียบแบบเนี้ยมีตัวใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างอีกบานต้องแก้ปัญหาอีกลุงลังอีกโอ้โหอีลุงตุงนางอีกเยอะเลยแมนยูอ่ะใครเขาอยากจะมาทำถ้าจะมีก็คงมีแกเรตเซาเกตอย่างเงี้ยมึงอยากจะให้มาทำไหมหรือเกแฮมพอตเตอร์อย่างเงี้ยพี่ถามจริงไอเกแฮมพอตเตอร์เซาเกตมันเก่งกว่าเทนฮากหรอครับเก่งกว่าหรอถ้าไม่ก็เทนฮากก็อยู่ต่อเหอะจริงๆแต่ไอนาเกลมันกับซีดานเนี่ยมองโลกความเป็นจริงครับเขาไม่มาหรอกฮะอันนี้พูดตรงๆเลยครับด้วยสถานการณ์ทีมเราอย่างเงี้ยใครเขาจะกล้าเอาชื่อเสียงตัวเองมาเสี่ยงเออดังนั้นใจเย็นๆพี่ว่าเดี๋ยวแมนยูจะดีขึ้นมากกว่านี้ผมว่าจะมากขึ้นกว่านี้เยอะเลยแต่มันเยอะในแบบที่ทีมเราควรจะเป็นและทีมเราเป็นทีมที่ดีขึ้นในฤดูกาลหน้าเพราะว่าเราจะลดนักเตะหลายคนมากและเราจะเติมผู้เล่นหลายคนมากเข้าสู่ทีมไม่ว่าจะเป็นมาซิยาลินเดเลิฟวาลานแม้กระทั่งคาซามิโร่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ไหมเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะแล้วมันมีนักเตะที่เราพร้อมจะปล่อยเพียบแล้วมีนักเตะที่เราพร้อมที่เอาเข้ามาอีกเพียบเข้าใจไหมครับโทมัสทูเคิลถ้าดีทำไมคุมบาเยิร์นเป็นอย่างนั้นนะคือก็ไม่ได้บอกว่าทูเคิลไม่เก่งนะมันตอบไม่ได้หรอกครับแต่ผมว่าทูเคิลเนี่ยมาคุมแมนยูเนี่ยผมว่ามันก็เป็นงานยากเขาอยู่ดีมันไม่ได้ง่ายเหมือนคุมเชลซีผมว่าตอนที่คุมเชลซีก่อนหน้านั้นนะคุณภาพผู้เล่นเชลซีมันดีแมนยูนะครับมันไม่ได้ทีมแบบพิการแบบนี้ไม่มีตัวใช้ได้ไม่ได้อยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยต้องมานั่งคัดสรรต้องมานั่งคัดกรองโอ้โหเยอะฮะจริงๆปัญหามันเยอะครับทีมแมนยูอ่ะมันไม่ได้ง่ายฮะมันไม่ได้ง่ายเหมือนตอนคุมเชลซีแน่นอนนะอันนี้พูดเลยแมนคุมแมนยูไม่เป็นงานที่ยากเพราะอะไรมึงเปลี่ยนโค้ชบ่อยเกินมึงเปลี่ยนโค้ชบ่อยไงทีมมันก็เลยป้อแป้ป้อแป้อยู่อย่างเงี้ยเข้าใจปะโค้ชใหม่มาปุ๊บมันก็ต้องซื้อนักเตะที่เหมาะกับแผนระบบมันมาไอตัวที่มันอยู่บางทีแม่งไอตัวนี้ไม่เข้าระบบมันก็ต้องปล่อยขายอีกวนลูปอยู่อย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ทีมที่มันเป็นทีมจริงๆอ่ะเป็นทีมที่ดียี่สิบห้าตัวไม่ใช่ดีสิบเอ็ดตัวเมื่อไหร่ก็มึงเปลี่ยนโค้ชวนอยู่อย่างเงี้ยปะเออเมื่อไหร่ดังนั้นต้องทำให้เหมือนอาร์เตต้าเนี่ยแหละเนี่ยทำเหมือนอาร์เซนอลรู้จักรอแล้วเดี๋ยวจะได้ทีมไม่ใช่แค่สิบเอ็ดตัวนะได้ยี่สิบห้าตัวที่เป็นของอาร์เซนอลเป็นของอาร์เตต้าจริงๆเขาก็เริ่มทำมาเรื่อยๆจนจะเนี่ยมันมัน มันอาจจะยังไม่ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตัวเหมือนซิตี้แต่มันใกล้แล้วอย่างน้อยแม่งเกือบประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ตัวแล้วอะที่มันดีๆของอาร์เซนอลย้อนกลับไปแมนยูเนี่ยแม่งยังยังไม่รู้เลยถูกปะผมชอบเทนฮากตรงที่สามารถปั้นนักเตะดาวรุ่งให้เก่งขึ้นมาตัวหลักนี่แหละถูกต้องอย่าลืมนะข้อดีเนี่ยอย่างน้อยนะครับข้อดีของเทนฮากเนี่ยไมนูก็เป็นคนดันขึ้นมานะครับกานาโชด้วยไอเด็กเทพสองตัวนี้มาจากน้ำมือเทนฮากนะครับอันนี้คือข้อดีข้อดีมันมีแต่เรามองไหมล่ะจาบีน่าจะเป็น influ ทีมอื่นคนเดียวมั้งที่ให้เครดิตอาร์เตต้าบ้างโอ้ผมให้เครดิตตั้งนานแล้วจริงๆเนี่ยพี่พูดให้เครดิตอาร์เตต้าตั้งแต่อาร์เตต้าผลงานยังไม่อย่างนี้ด้วยซ้ำตั้งแต่อาร์เตต้าปอแปงแต่ปีแรกสองปีแรกเลยด้วยพี่บอกอะไรพี่บอกกับเด็กปืนเนี่ยว่าใจเย็นๆการทำทีมไม่ใช่การเล่นเกมครับนี่คือฟุตบอลของจริงเข้าใจปะฉะนั้นอาร์เตต้ามาวางระบบปุ๊บแน่นอนต้องใช้เวลาครับให้นักเตะฝึกซ้อมเล่นในบนบอลระบบของเขาให้เข้าใจเขาเล่นบอลอูไนบอลอูไนเมลี่กับบอลอาร์เตต้าเนี่ยคนละ way กันเลยการที่จะฝึกให้มันเล่นบอล way ตัวเองฉะนั้นต้องทำยังไงก็ต้องคัดนักเตะที่เล่นบอลเขาได้เก็บไว้ไอ้ที่ไม่ใช่ปล่อยออกตอนเขาปล่อยพวกโอบาเมยองปล่อยโอซิลปล่อยอะไรโอ้โหเด็กปืนด่าลืมปล่อยนี่ตัวหลักๆนะด่ากันเต็มเลยสุดท้ายตอนนี้มีใครด่าไหมไอ้ที่ต่อยปล่อยไปอ่ะเขาคิดถูกแล้วเพราะมันไม่อยู่ในระบบแล้วนักเตะพวกนั้นอายุเยอะแล้วบางทีก็ต้องไม่เข้าระบบด้วยเขาต้องปล่อยแล้วเติมตัวที่มันใช่เข้ามาโอเดกาดอย่างเงี้ยอ่าดันมาติเนลลี่ขึ้นมานะครับซื้อคาเบลเคซุสเนี่ยทอสซาเนี่ยก็ซื้อมาอันนี้แค่ไลท์อย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นปะเนี่ยเขาค่อยๆเติมค่อยๆเติมเข้ามาเติมตัวที่มันใช่เข้ามาแล้วเป็นไงทีมตอนนี้เป็นไงแข็งเลยเห็นปะคือยังไม่ประสบความสำเร็จแต่เป็นทีมที่ขึ้นมาลุ้นแชมป์แล้วครับน้องก่อนหน้านี้เองเป็นทีมที่ขึ้นลุ้นแชมป์ไหมล่ะไม่ใช่ไงถูกปะตอนนี้เองขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ยังไงใช่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแมนยูยังไม่ใช่เป็นทีมที่ลุ้นแชมป์เลยตอนนี้ยังไม่ใช่เลยยังไม่ยังไม่อยู่ในจุดนั้นเลยครับแต่เองอะอยู่ในจุดนั้นแล้วเข้าใจเปล่าเออบางทีอะเราต้องดูเป็นเป็น process process ไปคืออย่างแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่ตอนนี้กำลังยังปรับปรุงแก้ไขอยู่เลยยังซ่อมและสร้างอยู่เลยแต่ของเองเนี่ยไม่ต้องซ่อมแล้วมันสร้างอย่างเดียวแต่แมนยูแม่งเละเทะอยู่เลยเองเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์แล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนี่ยันปีนี้ด้วยถึงมันอาจจะยังไม่ได้แชมป์แต่ยังไม่ได้แชมป์ลีกแต่มันจะเริ่มเข้าใกล้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าใจปะแต่แมนยูเนี่ยยังห่างฉะนั้นแมนยูต้องรอต้องรอเหมือนที่อาร์เซนอลเขารออาร์เตต้ามันต้องรออย่างนั้นเหมือนที่ลิเวอร์พูลเขารอเจอร์เก้นคล็อปมันต้องรออย่างนั้นแล้วมึงจะได้แบบนั้นถ้ามึงไม่รอแมนยูมึงก็วน loop เหมือนเดิมอ่ะเหมือนกับที่มึงเคยปลดโค้ชที่ผ่านมามึงก็วนอยู่อย่างนั้นแหละครับคือมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เรื่องอะไรมันเป็นเรื่องที่มันอยู่รอบตัวอยู่มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วด้วยซ้ำอ่ะไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะที่พี่พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วทั้งหมดด้วยแล้วมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นที่พี่พูดเนี่ยจริงไหมล่ะไม่มีอันไหนไม่จริงเลยจริงทั้งหมดถูกไหม